สอนประดิษฐ์หุ่นนิ้วมือ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์ในการทำหุ่นนิ้วมือของเราค่ะ มีกระดาษสีค่ะ ใช้สีอะไรก็ได้ค่ะ กระดาษ เอ สี่ ค่ะ ปากกาดำ ดินสอ กรรไกร และกาวค่ะ เราจะนำกระดาษ เอ สี่ นะคะ มาแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็พับให้ได้ครึ่งของกระดาษค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดแบ่งครึ่งให้ได้กระดาษ เอ สี่ นะคะ เป็นจำนวนสองแผ่นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำจำนวนครึ่งหนึ่งนะคะ ที่เราตัดไว้เมื่อสักครู่นะคะ มาพับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ จากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ ให้ได้เป็นสองแผ่นเล็กๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้กระดาษเพียงแค่หนึ่งส่วนเล็กๆเมื่อสักครู่นี้นะคะนำมาทากาวนะคะ ด้านข้างแนวตั้งให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะม้วนกระดาษนะคะ เป็นรูปทรงกรวย โดยเริ่มจากมุมบนขวามือนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมและม้วนม้วนม้วนให้เป็นทรงกรวยแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราได้กระดาษทรงกรวยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะตัดส่วนที่ไม่ใช้ออกไปนะคะ เพื่อให้มันพอดีกับนิ้วมือของเราแบบนี้นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำกระดาษสีมาวาดส่วนประกอบต่างๆนะคะ ของตัวละครที่เราจะทำนะคะ แขน หัว ลำตัว ขา หูต่างๆนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ
เราสามารถนะคะออกแบบตัวละครได้ตามจินตนาการเลยค่ะ หลังจากได้ส่วนประกอบต่างๆที่ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาติดกาวค่ะ โดยติดส่วนประกอบต่างๆลงไปนะคะ เริ่มจากติดหัวลงไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ติดส่วนประกอบอื่นๆนะคะ ลงไปที่ตัวของ ตัวละครที่เราออกแบบไว้ได้เลยค่ะ พอจะเดาออกกันหรือยังคะว่าเป็นตัวอะไร มันก็คือกระต่ายนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ปากกาดำในการเติมหน้าตาให้กับเจ้ากระต่ายของเราค่ะ